สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาตี 5:30นะคะ มาลงทะเบียนสิทธิ์คนละครึ่งกันนะคะ เฟส2ค่ะ ไปที่ลงทะเบียนเลยนะคะ อ่านข้อความ ติ๊กเข้าใจแล้วก็กดยืนยันนะคะ อันนี้เร็วหน่อยนะ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะคะ กรอกชื่อนำหน้านะคะ นาย นางสาว นางให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อที่สะกดตามบัตรประชาชนนะคะ ให้ถูกต้อง พิมพ์นามสกุลค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กรอกเลขบัตรประจำตัวนะคะ ให้ถูกต้องค่ะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เสร็จแล้วกรอกเลขหลังบัตรนะคะ หลังจากที่กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้มากรอกเลขหลังบัตรนะคะ ซึ่งในเลขหลังบัตรเนี่ยมันจะมีขีดด้วยนะคะ ให้กรอก ขีดลงไปด้วยนะคะ หลังจากที่กรอกเลขหลังบัตรประชาชนแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไปที่เลือกวันเดือนปีเกิดนะคะ คือตั้งแต่ ผู้ที่มีสิทธิ์ใช้ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกเดือนนะคะ เดือนเกิด วันที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเราจะต้องรับรหัสยืนยัน OTP จากตัวนี้นะคะ ถ้าเรากรอกเบอร์ผิดเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ แล้วก็ถ้ากรณีที่คุณเนี่ยมีอีเมลนะคะ ก็ให้ทำการกรอกอีเมลลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดลงทะเบียนค่ะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นก็กดยืนยันอีกรอบนึงนะคะ มันอาจจะ เสร็จแล้วนะคะ ให้รอโทรศัพท์ OTP ที่จะส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะคะ ก็เกิดถ้าเกิดใครรอครบ 10 นาทีแล้วยังไม่ได้รหัส OTP ให้กด refresh 1 ครั้ง ถ้ายังไม่มาอีกนะคะ ไม่ต้อง refresh แล้วนะคะ ให้ทำการลงทะเบียนกรอกข้อมูลใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ พอเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าพอเรากรอกรหัสไปแล้วมันจะบอกว่าระบบได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ รอ SMS ยืนยันเนี่ยภายใน 3 วัน สามารถเข้ามาในแอปนะคะ หรือในแอปเป่าตังเนี่ยได้นะคะ แล้วเข้าไปที่ในส่วนของ G-Wallet คลิกโครงการคนละครึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีสิทธิ์อ่ะ มันจะขึ้นว่า ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้คนละครึ่งในเวลานี้ได้นะคะ เพราะว่าเฟสนี้เนี่ย 5 ล้านคนเนี่ยที่จะได้ 3,500 บาทเนี่ยจะเริ่มใช้วันที่ 1 มกราคมนะคะ ให้เราเนี่ยเติมเงินนะคะ ผ่าน G-Wallet ถึงจะใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ลงไม่ทันนะคะ คาดว่าถ้าเกิดกระแสตอบรับดีเนี่ยไม่แน่รัฐบาลเนี่ยเขาอาจจะเพิ่ม คนสำหรับคนที่ลงไม่ทันเพราะว่าวันนี้เนี่ยระบบ DTAC ล่มหมดเลยนะคะคนที่สมัครด้วยเบอร์มือถือ DTAC เนี่ยก็คือไม่ทันเพราะว่าไม่ได้รับรหัส OTP และถ้าเกิดมีการเปิดขึ้นอีกเฟสหนึ่งนะคะหรือการขยายเวลาเนี่ยสมมุติเขาบอกให้ลง6โมงเช้าเนี่ยให้คุณเนี่ยกรอกข้อมูลไว้เลยก่อน6โมงเช้านะคะพอ6โมงเช้าปุ๊บกดส่งเลยนะคะคุณจะได้เป็นคิวแรกๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า6โมงเช้าเราค่อยกรอกข้อมูลเนี่ยจะช้านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ